มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์ฝึกโรงเรียนบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่สนามกีฬาโรงเรียนปากคาดพิทยาคม อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมายให้พันเอกระลึกคนใหญ่ เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานในพิธีสวนสนามและปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนบึงกาฬ ทำการฝึกภาคปกติให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นปีที่ สาม มีจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบ นาย มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ได้ทำการฝึกอย่างมีประสิทธิภาพเป็นแนวทางเดียวกัน เสริมสร้างความรู้ความสามารถด้านวิชาทหาร มีความพร้อมที่จะรับใช้ประเทศชาติ ในฐานะกำลังสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ประธานในพิธี ได้มอบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการจัดการฝึก จำนวน ห้า หน่วยงาน มอบรางวัลนักศึกษาวิชาทหารที่มีความเป็นผู้นำดีเด่นจำนวน สอง นาย และมอบรางวัลยิงปืนคะแนนสูงสุดจำนวน สี่ นาย จากนั้นประธานในพิธีกล่าวให้โอวาท และนักศึกษาวิชาทหารกระทำพิธีสวนสนามปิดการฝึก ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน
ครับต่อไปปีหน้าก็ ปีสองนะครับปีสองนะครับเราจะทำ
ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลับไป